ฮัลโหล ขออภัยในความหน้าสดนะคะ อันนี้คือแบบว่า สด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 ร้อนร้อนๆเลย อ๋อ โทรมาทำไม อีหยัง
บ่จ้า อยู่เวิร์ดอเวนิวหรือเปล่าจ้า
อีหยังก็ แมนจ้า แมน แมนอยู่
อยู่ฟอหยังจ้า
อยู่ฟอน32จ้า
12แล้วจ้าขอเป็นเพื่อนบ้านน้ำเด้อ
เอาใหญ่มาอยู่ตึกนี้บ่จ้า กลับมาแล้วค่ะทุกคน เมื่อกี้กำลังบอกว่าจะอัดคลิป กำลังจะอัดคลิปเกี่ยวกับเรื่องแบบว่าได้ตังค์เรียบร้อยแล้วนะคะ ดีใจมากเลยค่ะวันนี้นะคะ เงินเข้าเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่ว่ายื่นเรื่องขอเงินช่วยเหลือก็คือเป็นเงิน super ของตัวเราเองนะคะ ได้ยังไงวีซ่านักเรียนสามารถที่จะขอเงินตรงนี้ได้ทุกคนไหม ใครที่สามารถที่จะยื่นเรื่องขอเงินแบบนี้ได้บ้างนะคะ แล้วยอดเงินแต่ละคนเท่ากันไหมได้มากสูงสุดเท่าไหร่เดี๋ยวไปฟังกันนะคะแพตตี้จะมาเล่าให้เพื่อนๆทุกคนฟังนะ วันนี้ดีใจมากเลยจ้ะฉันรอมานานมาก3 week กว่าได้ล่าช้ากว่าทุกคนนะคะ เพราะว่าคนอื่นๆเนี่ยประมาณ 5 วันทำการถึงได้เงินนะ แล้วทำไมแพตตี้ถึงต้องรอถึง3 week ดีใจมากที่เงินเข้าแล้วนะจ๊ะฉันจะได้เอาเงินไปทำอย่างอื่น ฉันโอนตังค์แม่ด้วย ก็เดี๋ยวไปฟังกันนะคะ ขอไปแต่งหน้าก่อน อ้วนไหมเนี่ย กับใจฉันเลย ทำไมมันเอียง สวัสดีค่ะ พบกับแพตตี้นะคะ ในช่อง Patty PG Official เมื่อกี้มาในสภาพที่แบบว่ายังไม่ได้แต่งหน้า คือว่านอนๆดูละครอยู่แล้ว message ดังปุ้ง ก็เลยแบบว้าวเงินเข้าแล้วดีใจดีใจดีใจจริงๆ ก็อย่างที่บอกอะค่ะ ก็เดี๋ยวจะมาเล่าสู่กันฟังว่าทำไมวีซ่านักเรียนอย่างแพตตี้เนี่ยถึงได้เงินจากรัฐบาลออสเตรเลียด้วยสูงสุดถึง 200,000 บาทไทยเลยนะ ก็ประมาณ 10,000 ดอลลาร์นะคะ แต่ทีเนี้ยทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเดี๋ยวจะ ยังไงดีล่ะ ว่าหลาย ๆ คนที่ได้อาศัยอยู่ที่ประเทศออสเตรเลียเนี่ยก็จะไม่ได้เข้าใจแล้วก็จะไม่ทราบถึงว่าทำไมวีซ่านักเรียนอย่างพวกแพตตี้ที่มาอยู่ที่นี่ทำไมรัฐบาลเขาถึงแบบว่ามีเงินช่วยเหลือด้วยหรอ ได้มาได้ยังไง ถ้าอยู่ที่นี่แล้วหลาย ๆ คนที่ยื่นไปนะคะ จากวันที่ยื่นน่ะนับไปเลยก็ประมาณไม่เกิน 5 วันทุกคนจะได้เงินจำนวนที่ร้องขอไป ทีเนี้ยแต่ของแพตตี้นะเกิด accident มันมีปัญหาที่แบบ detail ข้อมูลอะไรเงี้ยมันมีความผิดพลาดนะคะ แล้วก็เลยกลายเป็นว่าต้องรอจนถึง3 week เราก็แบบจะได้เงินก้อนนี้ไหมนี่แต่ว่าล่าสุดแล้วอย่างที่บอก message เข้าแล้วก็เงินเข้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ช่วงนี้วิกฤต covid -19 มันร้ายแรงมาก แล้วทุกคนจะต้องหยุดอยู่บ้านเฉยๆ แล้วหลาย ๆ คนต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะเดือดร้อนกันทุกคนเนาะเพราะว่าทุกคนก็ยังจะมีรายจ่ายออกไปอยู่โดยที่ไม่มีรายรับเลย ก็คืออย่างน้อยก็คือมีค่าบ้านถูกไหม เพราะว่าค่าบ้านเนี่ยเราจะต้องจ่ายทุก week อยู่แล้วนะคะรายได้เรามันไม่มี แต่ค่าบ้านเราก็ยังเป็นต้องจ่ายอยู่ ค่าครองชีพมันสูงอย่างที่บอกนะคะ ถ้าค่าครองชีพสูงแล้วรายได้เราไม่มีมันก็จะหนักมากสำหรับวีซ่านักเรียนอย่างพวกเรานะคะ บางคนก็สู้อยู่ต่อบางคนก็อยู่ไม่ไหวก็กลับไทยถาวรอย่างเพื่อนๆแพตตี้ที่รู้จักกันนะคะ พอมีวิกฤต covid -19 ปุ๊บ ก็ตัดสินใจกลับไทยถาวรเลย ก็คือทิ้งวีซ่าเลยก็มีนะคะ มันก็มีหลาย ๆ ปัญหาหลาย ๆ แบบเคสเหมือนกันนะที่แบบว่าไหวไม่ไหวอยู่ได้อยู่ไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ถ้าพูดตามความเป็นจริงทุกคนก็มาเพื่อมาทำงานอะเนาะก็เหมือนแบบทำงานเพื่อเก็บเงินอะไรเงี้ยเรียกว่าอะไรอะ พอเจอวิกฤตขึ้นมาปุ๊บรายได้ไม่มีอย่างเงี้ยทุกคนก็เริ่มแบบเดือดร้อนกันแล้ว เพราะว่าทุกคนหลาย ๆ คนที่มีภาระทางบ้านเขาก็ต้องทำงานเพื่อเก็บตังค์เพื่อส่งเงินให้ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ให้กำลังใจทุก ๆ คนแหละ เพราะว่าเราก็รู้สึกว่าเราก็เจอปัญหาเหมือนกัน อย่างที่เห็นนะก็คือแบบคนไทยเขาไม่เคยทิ้งกันเลยนะคะเขาก็ยังแบบว่าทำกับข้าวทำอาหารใครที่มีมากก็ทำมาก ใครที่แบบเป็นเจ้าของร้านค้าร้านอาหารอะไรเงี้ยเขาก็ทำกับข้าวทำอาหารมาแจกก็คือทุกคนก็ยังแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรก็ยังมีกลุ่มคนไทยที่ช่วยเหลือกันในเพจบ้านคนไทยในซิดนีย์นะคะ เดี๋ยวแพตตี้ขออัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับทางออสเตรเลียนิดนึงนะคะ ตอนนี้นะ ก็รัฐบาลเนี่ยประกาศให้ร้านค้าคาเฟ่รีสอร์ทอะไรอย่างเงี้ยนะคะ step 1เนี่ยคือสามารถเปิดทำการได้แล้วนะคะ ตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภาคมนะคะ เป็นต้นไป แต่ว่าก็ยังต้องรออยู่ว่าจะมีแนวทางทิศทางไปทางที่ดีขึ้นหรือเปล่า ถ้าทิศทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆ ก็จะสามารถเปิด step ที่ 2 ต่อไปได้นะคะ ส่วนหน้าที่การงานของแพตตี้นี่อยู่ step ที่ 3 นะทุกคนก็น่าจะรอร่วมๆเดือนได้นะคะ ก็หวังว่ามันดีขึ้นเรื่อยๆนะ กรกฎาน่าจะได้กลับไปทำงานหรือเปล่าไม่แน่ใจ ก็อยากจะกลับไปทำงานแล้วนะคะ เพราะว่าอยากจะ make money แล้ว แล้วก็อยากจะแบบว่า รีบเก็บตังค์แล้วก็รีบกลับบ้านแล้วอะไรอย่างงี้นะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นรัฐบาลทางออสเตรเลียนะคะเขาก็ไม่ได้นิ่งนอนใจเลย เขาก็ยื่นมือมาช่วยวีซ่านักเรียน ต้องบอกก่อนว่าแพตตี้เป็นวีซ่านักเรียน ไม่ได้เป็นคนที่นี่ไม่ได้เป็น citizen เป็นแค่วีซ่านักเรียนที่เราเสียเงิน ทำวีซ่าแล้วก็เสียเงินเรียนหนังสือ เพื่อทำงานเพื่ออาศัยอยู่ในประเทศออสเตรเลียได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายตรงนี้รายละเอียดข้อมูลต่างๆที่แพตตี้เล่าไปเนี่ยคือเป็นข้อมูลที่มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นข้อมูลจริงที่เราได้รับรู้มาแล้วก็ที่เราแบบว่าเจอมาจริงๆอะไรเงี้ยแต่ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาดูนะคะ ที่อยู่ออสเตรเลีย แล้วมีข้อมูลเสริมหรือเพิ่มเติมนะ ก็คอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะคะ เพราะบางเรื่องบางอย่างแพตตี้อาจจะแบบไม่ได้รู้ลึกอะไรขนาดนั้นนะก็เหมือนแบบว่ารู้พอประมาณนึงอะไรเงี้ยก็อยากจะเอามาแชร์ให้ทุกคนฟังกัน ก็ใครมีคอมเมนต์หรือมีอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาแบบบอกกันได้นะเผื่อเพื่อนๆที่ไทยเขาเข้ามาดูแล้วเขาก็แบบอยากมาใช้ชีวิตที่ออสเตรเลียอย่างเงี้ยก็แชร์กันเป็นแนวทางในการเลือกงานมากขึ้น เพราะว่าบางทีเนี่ยหลายคนหลายความคิดเนาะตอนแรกๆที่แพตตี้มาเนี่ยก็เวลาทำงานอยากได้เงินสด เพราะว่าเราจะได้รับเงินจำนวนเต็ม เราจะได้ไม่ต้องโดนหักภาษีให้กับทางรัฐบาลออสเตรเลียอะไรเงี้ยนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเวลาเราทำงานอย่างถูกต้องตามกฎหมายอ่ะบางทีมันก็ดีนะมีโควิด-19 อย่างเงี้ยรัฐบาลเขายื่นมือมาช่วยวีซ่านักเรียน ต้องบอกก่อนว่าวีซ่านักเรียนโดยปกติแล้ว ถ้ามาอยู่ที่ประเทศออสเตรเลียนะคะ ก็คือ 1 คุณลงเรียนคุณก็มาเรียนหนังสือถูกไหมแล้วคุณสามารถที่จะทำงานอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ตามที่รัฐบาลเขากำหนดไว้ก็คือ 20 ชั่วโมงนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วทุกคนก็ทำงานเกินๆกันอยู่แล้วแหละไม่ได้แบบว่า 20 ชั่วโมงเป๊ะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ถ้าคุณทำงานที่เสีย tax ไม่เกิน 20 ชั่วโมงเงี้ยคุณก็จะไม่โดนหัก tax แต่ถ้าคุณทำงานมากกว่า 20 ชั่วโมงขึ้นไปอย่างเงี้ยนะคะ คุณก็จะโดนหัก tax แน่นอนอยู่แล้ว ก็คือตามกฎหมายอะไรเงี้ยนะคะ โดยปกติแล้วอะ คนส่วนใหญ่จะคิดว่าทำงานเยอะโดนหัก tax เยอะไม่คุ้มค่าเหนื่อยเลยทำงานแล้วก็ต้องมาโดนหัก tax อีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คนส่วนใหญ่ก็เลยเหมือนแบบว่าทำงานในร้านอาหาร หรือสถานที่ที่มันได้เงินสดอะไรเงี้ยรับเงินสดก็คือจะได้เงินเต็มๆเลย แต่อยากจะให้เข้าใจกันตรงนี้ก่อนว่าที่จริงแล้วเนี่ยการโดนหัก tax มันก็เป็นอะไรที่ดีนะ เพราะแต่ละปีเราสามารถที่จะเคลม tax ได้อยู่แล้วนะคะ ให้เราสามารถเคลม tax นำเงินกลับมาใช้ได้ในแต่ละปีอยู่แล้ว อย่างขั้นต่ำแพตตี้เคลม tax ได้แต่ละปีเนี่ยไม่ต่ำกว่า 3,000 ดอลนะทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วมันก็ได้อย่างเสียอย่างนะคะ ต้องบอกก่อนว่าที่ซิดนีย์นะคะ เขาจะจ่ายเงินค่าจ้างเป็น week เนาะเขาจะไม่ได้จ่ายเป็นเงินเดือนเหมือนกับบ้านเราอะไรเงี้ยนะคะ ฉะนั้นแล้วแต่ละ week อะคุณสามารถที่จะทำงาน คือสามารถทำได้แค่ไหนก็คือเต็ม max เลยอะถ้าคุณไม่เหนื่อยคุณก็ทำงานได้เยอะๆเลยแล้วกัน คือคุณก็ต้อง manage เวลาคุณอะวันไหนไปเรียน วันไหนทำงาน วันไหนแบบอยากจะหยุดอะไรเงี้ย คือคุณก็ manage เวลาของคุณชีวิตของคุณนะ อย่างเบตตี้ทำงานที่มากที่สุดนะก็คือ week หนึ่ง3 job นะคะทุกคน3 job นี่คือหัก tax 1 job อีก2 job นี่คือรับเงินสด ก็คือรับเงินสดนี่คือได้เต็มๆเลยนะ ก็คือไม่โดนหัก tax ถูกไหม แต่อีก job หนึ่งที่โดนหัก tax เนี่ยเราก็คือทำตามกฎหมายของเขาไปก็คือโดนเสียภาษีอะไรอย่างนี้ ทางนายจ้างเราเนี่ยเขาก็จะมีนักบัญชีของเขาอยู่แล้ว เวลาที่เขาคิดคำนวณเงินรายจ่ายรายจ้างอะไรเงี้ยรายชั่วโมงอะไรของเราอย่างเงี้ยเขาก็จะคำนวณค่าจ้างของเราเรียบร้อยเลยแต่ละ week ว่าแบบมันตรงกันไหมอะไรเงี้ย คือเราก็ต้องนับด้วยนะว่าแบบ week หนึ่งอะเราทำงานไปกี่ชั่วโมงกับที่นี่อะไรเงี้ย ก็คือเราก็รู้อยู่แล้วว่า rate เงินค่าจ้างแต่ละวันเนี่ยมันเท่าไหร่ สมมุติจันทร์ถึงศุกร์ก็อีกคือ rate หนึ่งถูกไหมคะ เสาร์อาทิตย์ก็คืออีก rate หนึ่งคือชั่วโมงราคาชั่วโมงมันก็จะไม่เท่ากันเลย แต่ละร้านแต่ละสถานที่ก็จะไม่เท่ากันนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นก็คือเลือกงานดีๆนะคะ เขาก็จะมีวิธีการคำนวณของเขาแหละว่าเขาจะจ่ายเงินเราตรงตามชั่วโมงที่เราทำงาน เราก็แค่ดูว่าเออชั่วโมงมันตรงนะ เงินที่เขาจ่ายมามันโอเคนะ ไอ้เรื่องหักทงหัก tax เขาก็จะหักของเขาโดยอัตโนมัติอยู่แล้วนะคะ การหัก tax ของเขาเนี่ยเขาก็จะหักแล้วเขาก็จะแบ่งเป็นเงินสะสมที่เป็นเงินเหมือนแบบเงิน super อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันคล้ายๆเงินสวัสดิการอะเงินเบี้ยเลี้ยงอะไรเงี้ยเขาจะหักแยกออกไปอยู่แล้วเขาจะแบบว่าแบ่งเป็นเงินสะสมไว้ให้เราเงิน super เนี้ยมันจะเป็นเงินสะสมเป็นเงินเบี้ยเลี้ยงก็จริงนะคะ เราจะสามารถถอนเงิน super นี้ได้เฉพาะเวลาที่เราจะกลับไทยถาวรเท่านั้น มันไม่ได้จะมาสามารถที่จะมาถอนได้กลางคันแบบนี้ด้วยนะ มันคือเหมือนว่าเราจะกลับแล้ววีซ่าเราหมดแล้ว เราจะกลับบ้านแล้ว bye bye แล้วนะ ก็คือเราสามารถที่จะถอนเงิน super จำนวนที่เรามีอยู่เนี่ยแหละ กลับบ้านได้ถาวรอย่างสบายใจเหมือนเงินสะสมเหมือนกับเงินเกษียณอายุอะไรเงี้ยนะคะ ถ้าเป็นตามกฎหมายจริงๆแล้วอ่ะถ้าเราต้องถอนเวลาที่เรากลับไทยถาวรอย่างเงี้ย เราจะโดนหักภาษีแน่นอนอยู่แล้ว 35%นะคะทุกคน แต่ ตอนเนี้ยอย่างที่บอกว่าได้ 100%เต็ม เพราะว่ามันเป็นวิกฤต Covid -19 แล้วรัฐบาลก็เห็นใจวีซ่านักเรียนอย่างมาก เขาก็เลยให้นักเรียนสามารถที่จะยื่นเรื่องขอเบิกเงิน super เนี่ย ไปได้เลยไปใช้ได้เลย 100% เต็มโดยไม่โดนหักภาษี ก็คือมึงมีเงินเท่าไหร่ใน account มึงอะมึงถอนไปได้เลย ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะทุกคนแต่ละคนก็จะมีเงินไม่เท่ากันนะคะอยู่ที่ระยะเวลาการทำงานของพวกคุณก็คือถ้าทำงานมาเยอะหลายปีคุณก็จะมีเงินสะสมเยอะ แต่ถ้าคุณทำงานเพิ่งเริ่มทำอะไรเงี้ยก็จะมีเงินสะสมน้อยตามลำดับนะตามแบบที่นายจ้างเขาจ่ายให้เราเนี่ยก็ไปเช็คกันเอาเอง เพราะว่าเราก็จะไม่สามารถรู้ได้แล้วว่าแต่ละคนได้เงินสะสมจากเงิน super ที่ทำงานเนี่ยเยอะมากน้อยแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ทีนี้วีซ่านักเรียนก็ไม่ใช่ทุกคนนะจ๊ะที่จะได้มีเงินสะสม super แบบนี้ ถ้าบางคนมาแล้วไม่ทำงานที่โดนหักภาษีอย่างถูกต้องตามกฎหมาย คือไปทำงานตามร้านอาหารไทย แล้วก็คือรับเงินสด หรือไปทำงานตามคาเฟ่บางสถานที่อะไรเงี้ยที่เขาจ่ายเงินสด แล้วคุณไม่ได้เคยโดนหักภาษีเลย เวลาคุณทำงานอย่างเงี้ย คุณก็จะไม่มีเงินสะสม คุณก็จะไม่มีเงินจากเงิน super จากนายจ้างอะไรทั้งสิ้น คุณก็วิกฤตแบบนี้คุณก็ไม่สามารถที่จะไปเบิกได้ เพราะฉะนั้นแล้วไอคนที่มันทำงานเสียภาษีอย่างถูกต้องตามกฎหมายมาเนี่ย ตอนนี้คือมันดีมากตรงที่ว่ามึงสามารถเบิกเงินมาใช้ได้ไง ถ้าใครมาทำงานที่ออสเตรเลียนะคะ ก็อยากจะให้ทำงานที่โดนหักภาษีอย่างถูกต้องตามกฎหมายด้วย มีเวลาเหลือคุณก็ไปทำงานที่รับเงินสดไม่เสีย tax อะไรเงี้ย แล้วฉะนั้นมันก็จะเป็นอะไรที่ดี2ต่อ แล้วแต่กำลังเลย แล้วแต่ว่าคุณไหวไม่ไหว อย่างแพตตี้คืออย่างที่บอกเคยทำงาน3 job มาใน week เดียวอะวิ่งงานคือเหนื่อยมาก ตอนนี้ก็คือไม่เอาละ เหลือ job เดียวพอ ทำงานชิวๆสวยๆพอตอนนี้ก็คือไม่วิ่งงานเยอะแล้วเพราะรู้สึกแบบร่างกายฉันไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยคือฉันจะวิ่งงานไปทำไมเนี่ยบ้านฉันเป็นหนี้100 ล้านเหรอทำไมฉันต้องทำงานเลยหนักขนาดนี้แล้วเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่าทำไมแพตตี้ถึงต้องรอเงินถึง3 week ทั้งที่ทุกคนรอแค่ประมาณ5วันก็จะได้เงินหลังจากที่รัฐบาลเขาก็อัปเดตเรื่อยๆแหละว่าเขาจะมีแนวทางการช่วยเหลือยังไงบ้างกับวีซ่านักเรียนทุกคนก็เฮกันใหญ่เพราะว่าหลังจากที่นายกเขาตัดสินใจก็คือให้วีซ่านักเรียนเนี่ยเบิกเงิน super ออกมาใช้ได้ให้ลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ 20 เมษายนที่ผ่านมา ทีนี้ทุกคนก็ลงทะเบียนกันของแพตตี้ก็จำได้ว่าลงทะเบียนไปเมื่อวันที่ 21 หลังจากที่เขาประกาศ 1 วัน ทีนี้ก็ได้รับ message อะไรเหมือนกับทุกคนปกตินั่นแหละว่าจะได้เงินรอเขาทำเรื่องมาแล้วก็เห็นหลายๆคนที่ได้ตังค์เขาก็ดีใจ happy กันใหญ่เลยว่าได้ตังค์แล้วนู่นนั่นนี่แล้วก็แบบเอ้ยรอคอยว่าเมื่อไหร่ฉันจะได้บ้างฉันก็รออยู่ของแพตตี้เกิดปัญหาก็คือว่าเราอะแอบคิดอยู่แล้วแหละคือเราเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ไงแล้วเราอะไม่ได้อัปเดตไปทางบริษัทแม่เขาแล้วก็วันที่ 29 เมษาทางเจ้าหน้าที่ของบริษัทแม่เขาเนี่ยที่จะต้องจ่ายเงินให้เราเนี่ยเขาก็โทรมาทุกคนแล้วตอนนั้นกำลังสลืมสลือกำลังนอนเล่นประมาณ 5-6 โมงเย็นนะก็เลยรับสุดท้ายเขาก็เป็นเจ้าหน้าที่จากทางฮอสพัทนะคะก็อยากจะสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับแบบข้อมูลเกี่ยวกับตัวเรามีคำถามอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบโอเคเช็คประวัติคร่าวๆของเราชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด เบอร์โทรศัพท์ที่อยู่อะไรเงี้ยเหมือนประมาณแบบว่าอัปเดตเบอร์โทรศัพท์เราอัปเดตที่อยู่เราเพราะว่าเราไม่ได้อัปเดตเลยก็เช็คข้อมูลอย่างละเอียดนะคะว่าแบบเรายื่นเรื่องไปวันนี้หรือเปล่ายื่นเรื่องเบิกเงินไปกี่บาทก็จะเช็คข้อมูลว่ามันเป็นเราหรือเปล่าที่ยื่นเรื่องขอเงินไปเพราะว่าเขาก็กลัวว่ามีคนแอบอ้างหรือมีคนที่แบบเอาข้อมูลเราไปแบบยื่นเรื่องหรือเปล่าเพราะว่าเบอร์โทรศัพท์มันไม่ตรงกันที่อยู่มันไม่ตรงกันกลายเป็นว่าเขาก็เช็คหนักอยู่เหมือนกันเพราะเขาก็กลัวจ่ายเงินผิดกลัวเกิดปัญหาย้อนหลังเพราะเงินมันคือจำนวนเยอะก็เป็นอะไรที่ security มากๆก็คือเขาก็คือใส่ใจแล้วเขาก็คือเช็คอย่างละเอียดจริงๆเขาก็ถามเลยนะว่าใช่ you หรือเปล่า you เข้าไป login account you มาหรือเปล่าเมื่อวันนี้วันนี้อะไรเงี้ยคือเขาเช็คละเอียดมากเราก็ต้องตอบคำถามคือมันเป็นความจริงเราก็ตอบความจริงอยู่แล้วเราก็แอ๊บไม่ได้เนาะคือหลังจากนั้นเขาก็แบบโอเคหลังจากนี้นะก็คือแบบให้รอประมาณ10วัน ก็เดี๋ยวเงินจะเข้าถ้า you มีต้องอัปเดตเบอร์โทรอัปเดตที่อยู่อย่าลืมไปอัปเดตด้วยนะ <laughs> คือเหมือนแบบว่าโทรมาเตือนโทรมาบอกอะไรเงี้ยนะคนหลังจากนั้นแพตตี้ก็โอเควางสายไปแล้วเราก็รีบเข้า account เราเลยข้อมูลเราอัปเดตเมื่อวันที่29ชัดเจนอะไรเงี้ยนะคะหลังจากนั้นเราก็รอตังค์รอนานมากจริงๆเพราะว่าเหมือนเขาคงจะแบบว่าโยนคิวเราอะไปไว้ที่หลังคือมันก็มีหลายคนเขาแบบต่อคิวยื่นเรื่องอยู่แล้วเขาก็ต้องจ่ายเงินเยอะมากจริงๆกี่พันล้านดอลก็ไม่รู้ที่เขาต้องเสียไปอะไรเงี้ยนะคะแอบส่งข้อความไปถามเขานะว่าแบบฉันน่ะเมื่อไหร่กี่วันฉันจะได้ตังค์ฉันรอมาแบบว่าเกือบ10วันแล้วนะก็ส่ง message กลับมานะเขาก็ประมาณแบบไม่เกิน10วันหรอกอะไรอย่างเงี้ยพวกฉันทำงานอย่างหนักมากเลยที่ต้องจ่ายเงินนู่นนี่ขออภัยในความ delay เราก็เข้าใจหลังจากนั้นปุ๊บไม่กี่วันนะคะ message ก็ เข้ามาบอกว่าเดี๋ยวจะจ่ายเงินให้แล้วนะแล้วหลังจากนั้นก็คือ เงินก็เข้านะจ๊ะ ก็ดีใจมากอาจจะ delay ไปหน่อย3 week อะทุกคนคนอื่นเขาแบบเข้าเร็วมากเราก็แบบก็เป็นความผิดพลาดของเราเองที่เราไม่ได้อัปเดตข้อมูลนะคะเขาก็จ่ายเงินให้เราเรียบร้อยนะคะเขาเรียกว่าอะไรอะไม่มีรายได้เข้ามาอย่างน้อยเราก็ยังมีแบบว่าเงิน super เงินสะสมตอนที่เราเกษียณ ตรงนี้นะคะเอาไว้แบบเอามาใช้แต่ทีนี้ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยากให้ทุกคนใช้อย่างมีสติแหละเพราะว่าเงินมันก็เยอะอะไรอย่างเงี้ยเนาะมีเป้าหมายที่จะใช้ทำอะไรอยู่ก็วางแผนให้มันดีๆเนาะเพราะว่าอย่างเงินก้อนนี้แพตตี้ก็จะไม่แตะเลยก็จะเอาไป ใช้ renovate ห้องนอน ที่บ้านที่ไทยนะคะก็คือจะเก็บเงินก้อนนี้ไว้แล้วก็เงินที่เก็บมาก็จะต้องเอาไปรวมกันสะสมไว้อะไรเงี้ยนะคะเราก็จะใช้หมดไม่ได้เพราะถ้าเราใช้หมดคือช่วงนี้เราไม่ได้มีงานเราก็ไม่ได้เก็บตังค์เลยเราก็ค่อนข้างที่จะแบบต้องประหยัดเอามากๆนะคะก็ต้องมี limit อะไรเงี้ยนะคะก็นั่นแหละฝากไปแค่นี้ก็ดีใจมากจนตอนนี้เงินเข้าแล้วนะคะก็ต้องเดี๋ยวโอนกลับไปให้แม่ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนที่เข้ามาดูนะคะแล้วก็หลายๆคนที่อยากจะมาอยู่ที่ซิดนีย์อยากจะมาลองใช้ชีวิตดูก็เป็นแนวทางในการเลือกงานด้วยนะคะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วค่ะก็ขอบคุณมากนะคะอย่าลืม stay home stay safe นะช่วงนี้ก็ดูแลตัวเองกันเหมือนเดิมนะคะแล้วก็ลุกขึ้นมาแต่งตัวบ้างนะเพราะว่าบางทีก็เข้าใจแหละว่าอยู่บ้านแล้วมันไม่ได้ทำอะไรก็จะอยู่แบบเฉยๆ คือบางทีตื่นมาก็ตกใจตัวเองทำไมกูโทรมอย่างนี้เนี่ยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ตื่นมาแต่งตัวแต่งหน้าให้รู้สึกแบบกระปรี้กระเปร่ามีแรงสู้ต่อในวันต่อๆไปนะคะก็สู้ๆเจอกันใหม่นะคะคลิปหน้าวันนี้ไปแล้วนะคะ bye bye มีตังค์แล้ว <laughs> bye bye มีตังค์แล้วขอช้อปปิ้งได้ไหมสัก100 ดอล เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ